อิสราเอลเหวอฮามาสเปิดตัว 2 อาวุธหนักรัสเซีย งัดโดรนข้าศึกทำวิศวกรรมย้อนกลับ จากกรณีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา AFP รายงานค่ะว่าในเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลกล่าวยืนยันว่าหนทางเดียวที่สันติภาพจะสามารถเกิดขึ้นได้ในกาซาก็เมื่อฮามาสกลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ถูกทำลาย กาซาถูกทำให้เป็นดินแดนปลอดทหาร และสังคมชาวปาเลสไตน์ถูกทำให้ปลอดจากลัทธิหัวรุนแรง การประกาศของนายเนทันยาฮูเกิดขึ้นในช่วงที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมว่าสมาชิกหลายครอบครัวสูญเสียคนครอบครัวที่เหลือทั้งหมดหลังจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศค่ายผู้ลี้ภัยอันมักฮาซีในกาซาในคืนก่อนวันคริสต์มาส ต่อมาเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 66 Blockdit World Update ก็ได้รายงานถึงสถานการณ์การสู้รบระหว่างฮามาสและอิสราเอลได้บอกว่านอกจากกองทัพฮามาสจะผลิตสะสมขีปนาวุธต่อต้านรถถังยาซีน 105 ปืนและลูกกระสุนสไนเปอร์กับระเบิดได้เองมาหลายปีภายในเขตกาซาพวกเขาก็ยังยึดอาวุธปืนไรเฟิลระเบิดของสหรัฐและนาโต้ภายหลังสังหารทหารข้าศึกทุกราย ล่าสุดทหารฮามาสยังสร้างความเซอร์ไพรส์นำอาวุธใหม่ 2 ชนิดมาใช้กับกองกำลังผสมอิสราเอลที่รุกรานดินแดน ชนิดแรกก็คือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแซม 18 และขีปนาวุธต่อต้านบังเกอร์ ป้อมปราการ RPOA ซึ่งทั้งสองก็เป็นอาวุธของรัสเซียโดยซุ่มทหารข้าศึกที่ถูกปิดล้อมในบ้านที่ถนนในพื้นที่จาบาเลียอานบาลัตด้วยขีปนาวุธต่อต้านป้อมปราการ RPOA ส่งผลให้ทหารข้าศึกทั้งหลายหลายสิบนายที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านเสียชีวิต ขีปนาวุธ RPOA เป็นอาวุธพกพาประทับบ่า ปล่อยความร้อนแบบใช้ครั้งเดียว พิสัยวงผล 1 กิโลเมตร รัสเซียออกแบบมาเพื่อโจมตีทหารข้าศึกยานเกราะเบาแล้วก็ป้อมปราการคอนกรีตหนาก่อให้เกิดการระเบิดที่อุณหภูมิสูงมาก มีความสามารถในการทำลายล้างสูง ส่วนขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแซม 18 ของรัสเซียนั้นใช้เพื่อสอยเฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงคราม เพราะเฮลิคอปเตอร์และอาปาเช่สหรัฐติดตั้งปืนกลและขีปนาวุธต่อต้านบุคคลขนาดเล็ก ก็เลยยากต่อการสอยด้วยจรวด RPG แต่ว่าสำหรับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแซม 18 ของรัสเซียนั้นมีความสามารถโจมตีแล้วก็สอยเฮลิคอปเตอร์สหรัฐที่ขายให้อิสราเอลร่วงได้อย่างสบายมาก ในพื้นที่อัลซับตาวีทางตอนเหนือของเขตกาซากองพลน้อยอันคุดที่รับผิดชอบพื้นที่กาซาตอนใต้ได้เผยแพร่วิดีโอผ่านสื่อสอยโดรนสอดแนมสกายแร็กซิ่งหมายเลขเครื่อง 523 ของกองทัพอิสราเอลถูกยึดนำมาประจานเยาะเย้ยทำวิศวกรรมย้อนกลับได้รับข้อมูลความลับจากกล้องสอดแนมไปใช้ย้อนเกร็ดด้วยอาวุธหนักที่อานุภาพร้ายแรงขึ้นล่าสุดกองพันที่ 450 อิสราเอลแตกทัพถอยหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากเขตกาซาแล้วแต่ละวันจึงมีการลำเลียงทหารโกลาหลทหารบาดเจ็บหนึ่งนายสามารถตัดกำลังข้าศึกที่ใช้เคลื่อนย้ายอีกหลายนายพร้อมรถเกราะวนกลับออกไปอีกหลายเที่ยวไปส่งจุดจอดเฮลิคอปเตอร์ที่ต้องไกลเกินระยะซุ่มยิงสไนเปอร์และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานส่งโรงพยาบาลตลอด 24 ชั่วโมงทหารที่บาดเจ็บช่วงหลังบาดแผลจึงฉกรรจ์มากนายพลยิชชักบริกผู้บัญชาการอาวุโสของอิสราเอลออกสื่อทีวีแฉว่าโฆษกกองทัพให้ข้อมูลบิดเบือนเกี่ยวกับการบาดเจ็บสูญเสียของทหารปาเลสไตน์จริงๆแล้วพวกเขาสูญเสียต่ำน้อยนิดมากแต่ฝ่ายสูญเสียและบาดเจ็บจริงก็คือทหารอิสราเอลที่ส่วนใหญ่เกิดจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังจึงเห็นได้ชัดค่ะว่าโฆษกกองทัพอิสราเอลและฝ่ายความมั่นคงพยายามที่จะสร้างภาพสงครามเป็นเท็จว่ากำลังมีชัยชนะอันยิ่งใหญ่โดยคัดเลือกสถานีโทรทัศน์ยกกองไปจัดฉากถ่ายทำชัยชนะปลอมในกาซาวิเคราะห์ค่ะว่าอาวุธรัสเซียนั้นคาดว่านำเข้ามายกคลังแสงกองทัพลิเบียก่อนเริ่มสงครามครั้งนี้แล้วก็คาดว่ายังมีอาวุธร้ายแรงอื่นๆที่ยังไม่ได้งัดเอามาใช้เช่นขีปนาวุธต่อต้านยานรบโจมตีอาคารคอร์เนตรัสเซียที่พิสัยแม่นยำถึง 8 กิโลเมตร ปัจจุบันขีปนาวุธชนิดนี้กองทัพฮิชบอลเลาะห์เลบานอนใช้โจมตีภาคเหนืออิสราเอลจนระยะ 8 กิโลเมตร แนวชายแดนค่ายทหารยังอยู่ไม่ได้กลายเป็นเมืองร้างและพวกเขาเริ่มรุกเข้ามาได้เรื่อยๆ งานนี้สหรัฐและอิสราเอลเจอของแข็งหนักขึ้นเรื่อยๆแน่นอน